ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติเลือกลุงตู่เลือกคนดีมือสะอาด
ทำเอาตลาดหนองมนจังหวัดชลบุรีแทบแตกเมื่อวานนี้เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติ พร้อมด้วยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรค นายสุชาติชมกลิ่นรองหัวหน้าพรรค และนายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรค พร้อมคณะผู้บริหาร ลงพื้นที่พบปะประชาชนและพ่อค้าแม่ค้า ท่ามกลางการต้อนรับอย่างหนาแน่นและอบอุ่น พร้อมเสียงตะโกนเชียร์พี่ตู่พี่ตู่ ก่อนเดินทางไปปราศรัยใหญ่หน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรี ท่ามกลางประชาชนพร้อมใจใส่เสื้อเหลืองมาร่วมรับฟังกว่า 20,000 คน พร้อมขอคะแนนเสียงให้ผู้สมัครสสชลบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติทั้ง 10 เขต ประกอบด้วยเขต 1 นางสาวนภัสนันท์อรินทคุณวงศ์เบอร์ 9 เขต 2 นายคงพัฒน์ไขรัศมีเบอร์ 4 เขต 3 นายสุรพงษ์นำชัยรุจิพงศ์เบอร์ 2 เขต 4 นายจิรวุฒิสิงโตทองเบอร์ 6 เขต 5 นายรณเทพอนุวัฒน์เบอร์ 7 เขต 6 นายสมเจตเกตวัฒถาเบอร์ 9 เขต 7 นายรุ่งเพชรแจ่มเจริญเบอร์ 1 เขต 8 นายมานพประกอบธรรมเบอร์ 2 เขต 9 นายนิรันดร์วัฒนศาสตร์สาธรเบอร์ 4 เขต 10 นายสมชาติคุณปลื้มเบอร์ 1 โดยพลเอกประยุทธ์กล่าวปราศัยบนเวทีว่าตนเรียนหนังสือที่กรุงเทพ จบโรงเรียนนักเรียนนายร้อยและมาบรรจุครั้งแรกเป็นร้อยตรีที่จังหวัดชลบุรี ที่นี่คือแหล่งที่เพาะความแข็งแรงของตนทำให้ตนมีวันนี้เมื่อเห็นทุกคนมีความสุข อย่าปล่อยให้ตนต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยว อย่าปล่อยให้ใครมาทำร้ายประเทศ อย่าให้ใครมาด้อยค่าประเทศ คนไทยทุกคนต้องได้รับการดูแลจากพรรครวมไทยสร้างชาติ ถ้าได้เป็นรัฐบาล เราแบ่งแยกไม่ได้ เพราะแผ่นดินนี้เป็นของคนไทยทั้งหมด เราต้องรักแผ่นดินผืนนี้ ไม่สร้างความขัดแย้ง แบ่งเป็นฝักเป็นฝ่าย ทั้งนี้ยังบอกว่าใครจะเรียกตนอะไรก็ได้ ทั้งลุงตู่ ทั้งพี่ตู่ ทั้งน้องตู่ เพราะตนยังแข็งแรงอยู่เสมอ เลือดนักสู้ยังอยู่ในกายทุกหยด พร้อมย้ำเลือกสสชลบุรี และพรรครวมไทยสร้างชาติเบอร์ 22
วันนี้ผมอยากจะบอกว่าผมมีความสุขมากๆที่กลับมาในถิ่นกำเนิดของผม แล้วผมได้เห็นรอยยิ้ม เห็นกำลังใจจากพวกเราขอให้กำลังใจที่ให้กับผมให้กับ พรรครวมไทยสร้างชาติทุกคน ทั้งเขต และปาร์ตี้ลิสต์ บัตร2ใบ บัตร2ใบทุกจะต้องกาบัตร2ใบนะอย่าลืมนะ ใบหนึ่งเขตของท่านอีกใบหนึ่งให้ลุงตู่ ให้พี่ตู่ด้วย
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรครวมไทยสร้างชาติ พร้อมด้วยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรค นายเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรค ดร.ธนกร วังบุญคงชนะรองหัวหน้าพรรค นายอนุชาบูรพชัยศรีรองหัวหน้าพรรค และคณะผู้บริหารพรรคล่องใต้ร่วมลงพื้นที่พบปะประชาชนในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อขอคะแนนเสียงให้ผู้สมัครสสสุราษฎร์ธานีทั้ง 7 เขต ประกอบด้วยเขต 1 นางสาวการศินีโอภาสรังสรรค์เบอร์ 8 เขต 2 นายพิพิธรัตนรักษ์เบอร์ 3 เขต 3 นางสาววชิรพรกาญจนะเบอร์ 2 เขต 4 นายพันศักดิ์บุญแทนเบอร์ 3 เขต 5 ดร.ปรเมศจีนาเบอร์ 3 เขต 6 นางสาวอนงนาถจากแก้วเบอร์ 5 เขต 7 นายธานินนวลวัฒน์เบอร์ 2 โดยมีนายชุมพลกาญจนะอดีตสสสุราษฎร์ธานีหลายสมัยร่วมขึ้นรถแห่เชิญชวนประชาชนมาเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติด้วยโดยเดินทางไปทั้งอำเภอพุนพิน อำเภอพระแสง อำเภอเวียงสะ อำเภอกาญจนดิษฐ์ และอำเภอเมือง โดยมีชาวบ้านมาให้กำลังใจมอบดอกไม้ รวมถึงสตอผักขึ้นชื่อของภาคใต้ ช่วงหนึ่งได้เดินทางไปให้กำลังใจนายทิติพงศ์พิริพล ในสถานีรถไฟบ้านซ่อง อำเภอเวียงสะ ที่เสี่ยงชีวิตเข้าช่วยหญิงสูงอายุที่พิการทางการได้ยินและเป็นใบ้เดินข้ามตัดหน้าขบวนรถไฟล่องใต้ขบวนที่ 85 กรุงเทพอภิวัฒน์นครศรีธรรมราช ที่กำลังแล่นเข้าเทียบชานชาลาสถานีรถไฟบ้านซ่อง จนรอดชีวิตจากการถูกชน โดยพลเอกประยุทธ์กล่าวให้กำลังใจว่าขอเป็นกำลังใจในการทำความดี เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่น ถือเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม ขอให้ช่วยกันทำความดีต่อไป ก่อนจะเดินทางไปขึ้นเวทีปราศัยใหญ่ครั้งแรกในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่ลานปราศัยข้างโรงแรมวังใต้โดยมีนายชุมพลกาญจนะอดีตสสสุราษฎร์ธานีหลายสมัย นายพงศักดิ์จากแก้วนายกอบจ.สุราษฎร์ธานี และคณะผู้บริหารพรรคขึ้นเวทีปราศัยด้วยท่ามกลางประชาชนมารอฟังการปราศัยกว่าหมื่นคน นายพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติปราศัยว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นพรรคของคนดี ตั้งใจทำพรรคนี้เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน เป็นพรรคที่ดีเหมือนเป็นคนดีเมืองสุราษฎร์ หลายคนปรามาสว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจะได้ไม่ถึง 25 คน ดังนั้นเราขอแรงพี่น้องลบคำปรามาสขอให้มาเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติในวันที่ 14 พฤษภาคม ขณะที่พลเอกประยุทธ์ปราศัยว่าวันนี้ใครจะเรียกตนอะไรก็ได้ อยากเรียกลุงเรียกพี่เรียกอาก็ได้ แต่ขอเรียกให้ดีๆหน่อยต้องให้เกียรติกันทุกคน วันที่ 14 พฤษภาคมนี้ ขอให้เลือกผู้สมัครสสทั้ง 7 เขต ตนมาภาคใต้มีคนเข้ามาชื่นชมเข้ามาขอบคุณว่าดูแลภาคใต้ได้เป็นอย่างดี ขอบคุณในกำลังใจ นโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติทำแล้วทำอยู่ทำต่อ และประเทศไทยต้องไปต่อ ในภาคใต้กำลังจะมีรถไฟรางคู่ รถไฟความเร็วสูงเชื่อมไปสงขลาไปมาเลเซีย ซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่รัฐบาลสมัยตนได้ผลักดันจนสำเร็จ และพรรคยังมีนโยบายจะทำปุ๋ยราคาถูกเพื่อช่วยเหลือเกษตรกร ปัญหาประมงพื้นบ้านที่หยุดจับปลาจะต้องหางานให้เขาทำ พร้อมฝากคนสุราษฎร์เมืองคนดีเลือกผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติทั้ง 7 เขตให้ยกจังหวัด ขออย่างเดียวคนใต้อย่าทิ้งลุงตู่ รักลุงตู่น้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ
เพราะว่าผมไม่เคยลืมพวกเรา ตื่นมาก็นึกถึง จะนอนก็นึกถึง ฝันก็นึกถึง ไม่ค่อยได้ฝันเพราะนอนไม่ค่อยหลับ ขออย่างเดียวอย่าทิ้งลุงตู่ฝากดูแลลูกหลานให้ดี นักเรียนนิสิตนักศึกษาทุกคนรักพ่อรักแม่ รักพ่อปู่ย่าตายายทั้งหมด รักผมน้อยลงหน่อยก็ได้ นะ ขอผมขอรักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ
พ่อแม่พี่น้องเบอร์22ได้ลุงตู่